ตอนนี้เข้าอยู่บ้านโคกโพไชย ตำบลโพไชยนะครับอำเภอโพไชยจังหวัด ขอนแก่นนะครับทีมงาน ของกองเหย้าเขานะครับกองเหย้า ทินซิ่งนิรนามนะครับมาหอดพอดีนะครับก็คือ ได้ทำการ ประกอบชุดประกอบอย่างสำหรับการที่ที่ ใส่เล่นใส่แห่นะครับในช่วง บ่ายๆนะครับเดี๋ยวจะพา พี่น้องป้องปลายเฮา เบิ่งว่าการประกอบร่างชุดแห่นี่ มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดกัน
ยากใช้ระบบ
อันนั้นอันนี้เป็นรถที่นี่รถที่นี่ ฮะ รถพ่วงเสีย รถพ่วง โอ้ออกแบบเป็นพิเศษรถพ่วง อาจารย์วิเชียรมารถรถประกอบร่างว่าซั่น เอาล้อที่นี่ อ้าวล้อมาแล้วเว้ยบัดนี้ ล้อพ่วงอันนี้ไม่ยังนี่พวกมาไล่เตี๋ย ขับเคลื่อนจักล้อเฮ้ามือนี่ โอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อผมตัวนี้ โอ้อันนี้ล้อนะครับเป็นชุดถอดออกนี่ มีเผาความมียังความ โอ้ทั้งพุ่นขึ้นขึ้นเผาแล้วพุ่นทั้งพุ่น นะครับ เข้ากับล้อทั้งนา อันนี้ซับเบรก ชุดกองยาวเรานะครับ โอ้เพิ่นมาแห่เพิ่นเปิดฝาแล้วออกบุเรีออกมาประกอบร่างกัน นั่งล่ำกับติดจากอกจ้าหยัง ได้ติดเข่าปะ
ติด
ที่ เข่าชนิดพิเศษที่เนี่ย
เป็นกล้วย
เป็นกล้วยครับหยัง
กล้วย กล้วยอบน้ำเพิง กล้วยอบน้ำผึ้งจ้ะ อบน้ำเพิงมา
เออเอาผสมเข่าปะ
บ่ได้ผสมจ้า
กล้วยเส้นน้ำเพิง นี่ว่าเพิ่นเอิ้นติดจากองจากองเป็นสิบอก
อืม
เนี่ยนะครับเบิ่ง เป็นการเตรียมพร้อมนะครับก่อนที่สิได้แห่ นั่งล่ำนั่งกองกะแต่งกองไผกองมันอาวุธไผอาวุธมันดีให้ อืมอืม เฮ้ยมีแต่รุ่นเบิกบึน
จ้า
สู้ตายมื้อนี้
สู้ตายค่ะ
สู้ตายค่ะ
จ้า
เฮียคือยางตายสิออกมื้อนี้
ย่างค่ะย่าง
ยางตาย
บ่แม่นเฮีย
บ้านงี้นี่ครับมื้อนี้
ฮะ
บ้านงี้นี่นี่
พ่อสีโลบ่ค่ะ
บ่คือกกอกเด้ บ้านใหญ่บ้านใหญ่
พ่อสีโล
บ่แน่ใจนะครับอันนี้ลำมาหน้าอันนี้ชุดประกอบนะครับ เริ่มกันต่อไป
น้ำหาว่ามรถลงตรงนั้นบ่ แต่ก็ทำผู้ขึ้นเนี่ย
อันนี้คือแผนกประกอบร่าง สารพัดนะครับอุปกรณ์ในในท้องรถเขาเปลี่ยน มีหมดเสียงเสียงอาวุธลับอย่างต่างๆมีหมด ป้ายเข้ามาบ่ ชุดมัน ชุดอุปกรณ์
แต่เมียจะเริ่มก้นจีเดียนบวกนี่เมียมาใส่เบ็ดน้ำเนินนี่
ครับครับเคลื่อนล้อเดียวเนาะ ใส่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันเบิ่งลมบ่ได้เพียบ
เราเปลี่ยนสองล้อเนี่ย
สองล้อเนี่ยสี่ล้อเนี่ย เอาเบิ่งทั้งพี่ทั้งพี่ประกอบชุดล้อชุดพวงมาลัยติชุดนี่ ชุดบังคับเลี้ยวตัวนี้เห็นปะ นะครับ เออเป็นชุด พี่น้องสองไส้ครับเพิ่นเพิ่นซอยกัน น้องน้องบังคับอ้ายครับตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่กว่า นะครับมือพินเฮานุ่มเทคเกอร์
ใช่ไหม คุณแวนออกมา
ประกอบล้อประกอบล้อ
เพราะอันนี้มันไม่ถูกเลย
เอาเข้าไป ส่วนหน้าของรถนะครับ แนวขัด ลวดอยู่ทางพุ่นกับนี่พุ่น โอ้ ทางนี้
เอามา
งานเป็นแผนกแผนกไปนะครับ แผนกรถเข้าหน้าครับบังคับ เลี้ยวซ้ายขวากับอีกชุดหนึ่งสองหนุ่มมือพินเฮา นะครับนี่คือมาทางพุ่นกับประกอบชุดเครื่องเสียงนะครับ ใส่กับรถที่ประกอบแล้วเมื่อกี้นี่
ตู้มา
เครื่องปั้นขึ้นแล้วก็สิเอาตู้ที่บัดนี้
ตู้ยกขึ้นทีเลยยกขึ้นวิทย์เลย ยกทีเลยวิทย์เลย
ประกอบร่างประกอบร่าง เอ้ยปั่นตู้ซับคอมพิวเตอร์เนาะ <laughs> ชอบดัดแปลง แผนกประกอบรถติดตั้งเครื่องเสียงกะ ก็เฮ็ดกันไปซอยกันนะครับ ซอยกันไป มีแต่ผู้บึกบึกบึนบึน นะครับ เดี๋ยวสิได้ฮู้ว่าผู้ใดทำหน้าที่ตรงไหนนะครับนี่พี่น้องเขาได้เบิ่งที่หนึ่ง แลกแลกเครื่องเสียง
เอาอีกเอาอีก
ไปเลย
ใส่กันเด้อใส่กันเด้อคิดคิดใส่กันคิดใส่กัน ที่ยืนเบิ่ง คิดว่านี่มันอยู่ไสนี่มันอยู่ไส ตอนหมดเวลาเขาจะจะแห่ออกมาได้นั่น ซุ่มรถแห่เขาพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ดิ
เอาบ่ทันได้ติ
อะไรเฮาเฮาบ่ทันได้ประกอบเครื่องนี้
กินบ่ได้ดอกครับ เออมัน เจ้าภาพก็เอื้อไปกินแตะเข่าทั้งนี้ก็เตรียมของวันแล้วกินแล้วแจ้งแล้วบ่แล้วยังจะกล้ากิน
ไปกินรถ
อืม ละไม้ละมือครับ
แต่ว่ารถนี่เห็นอยู่ข้างหลัง
ไม่ยังก่อนทั้งนี้ไม่ยังก่อนแล้วเรามาแต่งตัวทั้งนี้
ลากลงมา
เอ้ยคอนดีแต่น้องลูกหลาน สาวกระโปรงเหียน ขอเงินแม่ซะดีๆซื้อก๋วยเตี๋ยว อ้าสุดมันนี่คืองามสิลูก ชุดของเรียบร้อยความที่สิบรรเลงชุดของเขาครับ เด้อ มองม้วนอยู่มองนี้
ดังแล้วค่ะดังแล้ว
นั่งนั่งกองนี่ดังแล้วพะนะ
เอาเอาเอาสิ
ดังเลยเตี๋ย
ดังแล้วค่ะ
อ่า อืมโอ้ดังสองหน่วยเลยเว้ย
ดังบ่คะ
โอ้ยหน่วยพ้นกระดังบัดนี้ ดังเบิดทุกหน่วยเลยตัวนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย เอ๊ะเอ๊ะ มือนี่บ่ให้ตีลูกมือนี่บ่ให้ตีให้เขาตี
ครับ เค ซี ขนาด เสียงลูกทุ่งกองยาวพิณนิรนาม
เอาแซกมาให้สักวันครับนี่มองไป
เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมครับเรียบพร้อมครับชุดมินิ
เดี๋ยวออกเอานั้นไหมคอยบอกค้อนตัวนึงไหม
โดนครับกลัวสิเป็นเสียงออกให้คนได้ฟ้อนได้ม่วน เพื่อสิประกอบร่างแล้ว
ไม่ได้ประกอบมาเป็นเรื่องตัวแฮ
เออบ่คือรถแห่เขาเจ้าเด้อันนี้มาเป็นชิ้นครับคือจังเขาเบิ่งคลิปตอนต้น
ประกอบไว้ดีแล้ว
มาเป็นท่อนเนาะ <laughs> สะพ่อว่าอาจารย์วิเชียรว่าเลาะเบิ่งซะเกินว่าลืมอันใดบ่ว่าติบ่ได้แท้มันจิกลิกจอกหลอกขอหลอกไปแหล่
โอ้ย
อืม
เอามาห้อนมือเลยเนาะ
น่าจะเรียบร้อยแม่นบ่ซับซ้ำนี่ มีแต่ทดสอบระบบเสียงตัวบัดนี้
ส่งใจส่งใจเลื่อมส่ง
นักดนตรีก็เตรียมอุปกรณ์ไผมัน เล่นยังมื้อเนี่ย
เล่นเบสครับ
เล่นเบสเอามือเบสเฮามื้อนั้นไปไส
เพิ่นบ่มาครับเป็นตัวสำรองเนี่ย
เพิ่นบ่มา อืม
ผมเป็นตัวสำรอง
เฮาเป็นตัวจริงให้ตัวสำรอง
เป็นตัวสำรองครับ
ว้าย เป็นไหมไทยเลยเฮามื้อนี้
ตัวสำรอง
<laughs> พี่ ตัวจริงเขาอยู่พี่เป็นวะ
แม่น
มือพิณมาเข้าขอบ <laughs> นี่ตัวสำรองอันนี้มือพิณเข้าขอบ นุ่มแจ็คเกอร์ นุ่มยังก่อน
เพชรครับ
ฮะ
เพชรครับ
เพชร อ๋อนุ่มเพชร คือตัวหน่อยก็ก็น้อง เพชรเฮ็ดช่อง YouTube บ่
บ่ครับบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเลย
บ่เฮ็ด เอา คือบ่เฮ็ด
ผมผมเฮ็ดบ่เป็น
เพื่อนแหละทำเป็นนะอยู่ตัวเขาเด้อ <laughs>
ไปโลดวันนี้ว่าเจ้าแล้วแล้ว ผมไป
เหลือแต่ทดสอบเสียงแม่นบ่อาจารย์มานี่
เดี๋ยวจะทดสอบเสียง
อืมแสดงว่าโครงสร้างนี่เขาเรียบร้อยแล้ว
โครงสร้างแล้วแล้ว
อืม ไปกินหลายเด้อข้าวปุ้นมันย่างไก่อยู่เด้อ
กันสั่น ปล่อยกันสั่นหลายๆ
โทรศัพท์เราต้องเลือกยี่ห้อวะ
แม่นครับชัดบ่พี่ดีบ่
iPhone ชัดอยู่ตัวนั้น iPhone
ว่าได้ใส่ตัวนี้มาลองดู
เสียงมันแตก
บ่อยู่ใกล้ไม้ว่าบ่แห้งว่าได้อยู่ตัวนั้น
อืม
กันเหนียวอีกเคียงหนึ่งตัว
อิหยังวะทีนี้
โทรศัพท์กล้องคือกันแล้ว
อืมหลายเครื่องแท้
ถ้าแบตเบิดตัวหนึ่งก็ใส่ตัวหนึ่งตัว
อืม
ฉุกเฉินกับโกโปรอีกก๊อกพุ่นแล้ว
อุปกรณ์ไฮเทคตัวนั้น ไปรีวิวการใส่เบ็ดได้เดี๋ยว
ได้เบิด
ใส่เบ็ดไปแล้วดี
ว่างันก็นั่งอยู่กับซุ้มลอตเตอรี่ก็ได้คลิปหนึ่งอยู่
เอา
อยู่ศาลา
ดึงอันนี้ให้กันน่ะสายนี่ให้กันน่ะ อยู่ในในพูน
ใส่เดี๋ยวตัวนี้มันเท่าไหร่
ใช่ครับ
ตัวนี้ไหม
นี่บ่
อืม
เกือบสองหมื่นพุ่นแหละ
เนี่ย
แม่นครับ
ปะโถ แพงอยู่ตัวนี้อุปกรณ์น้อยๆนี่แหม
ว้าย เจ้าอย่าว่าน้อยมันอยู่กับคุณภาพมันตัว
อ่า
อันนี้ก็สี่หมื่นกว่า แสนกว่า
iPhone แหม
ครับ
iPhone
สี่หมื่นสามมัน
iPhone หยัง iPhone แปดตัวนี้
วันสิบครับ
มันสิบสี่
ใช่มันคุมมันยังสิเปลี่ยนเครื่องใหม่สิบสองมาแล้ว
อืมสิบสองมาแล้ว
อันนี้ก็ iPhone สิบ
เน็ตอิหยังบัดทีนี้
เน็ตกับทั้งสามค่ายเลยอยู่นี่
สามค่าย
แม่น
<laughs> อันใดแรงกว่ากัน
แล้วแต่หม่อง
เปรียบเปรียบเทียบแล้ว
ไปกกอกนี่ว่า ดีแท็กตายเลยบ่มีจักขีดเลย
เออ
เอ เอส มีอยู่สามแต่ทู่นี่หลาย
ทูหลายเออ
แม่น มองกันดารกันดารนี่ต้องใส่ทู่นะเท่าที่ผมสังเกตเบิ่งผมไปล่อง
ทู ทูเนาะเออ เปรียบเทียบเบิ่ง
ล่องแพคือกันอยู่เมืองกาญ
เออ
ขึ้นทู่มีไหมอันอื่นบ่มีไหม
อืม
อันนี้กำลังงมสายครับ
อย่ามาเว้าเด้อศูนย์เด้
ฮะ
อย่ามาเว้าใกล้เด้อศูนย์เด้
ศูนย์บ่ครับลงศูนย์หมอลำเนาะ
ศูนย์ศูนย์เด้ศูนย์เด้
หมอลำเนาะก็ลงศูนย์แหละเนาะ ต้องเสียบที่ดาบ มันมีเสียง
ศูนย์จักว่าศูนย์
การฝนสิตา ที่มาของคำว่าพิณนิรนามเนี่ยมาจากอีหยัง
มันบ่มีชื่อมันบ่ดัง
บ่มีชื่อครับ มันบ่ดัง
บัดนี้มันเลยดัง
มันบ่ดัง
มันบ่ดัง
โอ้คนบ่ฮู้จัก
คนบ่รู้จัก
คำว่านิรนามคือมนุษย์
ไร้นามครับ
มนุษย์ลึกลับ
ลึกลึกลับ
คนไร้เงาไร้นามจังซี่เห็นบ่
ไร้นาม ไร้ชื่อบ่มีชื่อ
เออ
ของพิณนิรนาม
ที่มาของชื่อ
คนบ่มีชื่อแต่ว่ากลับมีชื่อ
เออ มันเป็นคำที่
มันอยู่ไหนของอำเภอกันว่ามันจะมาลังก้นไปหาเอาที่ใส่ของ
โอ้พิณนิรนามนะครับลูกทุ่งกองยาวพิณนิรนาม
มันมีเพลงร้องนำ
ระยะนี้มีเพลงลงช่องหลาย นะครับเท่าที่ติดตามเพิ่นเบิ่ง เทคเกอร์ออดิโอนะครับเพลงหลายส่วนใหญ่เพลง ระยะนี้เป็นเพลงลุงพลหลายจักหน่อยแล้วก็คนก็เบิ่งดี ดี คนก็ว่ามักมัก
ว่าบ่ม่วนมันทั่วลงพุ่น
เออ คันว่าบ่ม่วนมันแฮ่งลงใหญ่ทั่วใหญ่อีก
ทั่วคันบักใหญ่ลงเขา
นะครับ
ย่องบ่ย่องก็ต้องย่อง
ต้องย่องไว้ก่อนเนาะ
ย่องไว้ก่อน คือว่าบ่ม่วนก็ต้องว่าม่วนไว้ก่อนว่าซั่นทั่วลง
วงเฮานี่เริ่มต้นแต่ประมาณปีใด
ลงแล้ว
เทคเกอร์
สองปี
สองสามปีแล้วครับ
สามปีปีหกศูนย์แต่
ครับ
หกศูนย์
ประมาณนั้นแหละ
อืม
โควิดก็เลยว่างหน่อย
เออ
ใช้สองดี
ปีนั้นกำลัง รุ่งๆเนาะ
เออปีนั้นรุ่งเต
รุ่งกันแล้ว
อืม
ดัง
ส่วนใหญ่ดังอยู่แถบไหน
ห่วย
เจ้าภาพอ่ะ เฮ็ดขึ้นแรกๆอ่ะ
ชัยภูมิแน่
มาเอาความมาเพีย
สุรินทร์พุ่นน่ะ
ชัยภูมิสุรินทร์
ครับ
อืมมันดังนำ
พูดแล้ว
YouTube ติคือดังนำหยัง
กสิดังเขาก็สิดังนี่ตัวให้เขาเรียบร้อยแล้ว
ใน YouTube ติ อืมสองปีมานี่ติ
ติดโควิด
ติดโควิดบัดนี้แฮ่งดังคัก
บานนี้เขาเจ้าก็ยกเลิก งานผู้ลางคนก็ได้วิดโควิดนี่เด้เขาลูกตวง
อืม
มันที่เท่าใด
ของต้นกวางอีก
จ้างแต่ปีกาย
เดือนเดือนไหนเดือนหน้านี่ติ
เดือนหน้าเดือนไหน
โอ้เพิ่นดัง สองสามปีได้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ การเช็คระบบเสียงระบบ ทดสอบ นี่เป็นธุรกิจครอบครัวญาติพี่น้องนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆ พ่อแม่ลูกกับญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาซอยกันลูกหลาน
เดี๋ยวของไปต่อ ต้องให้พ่อต่อ
ตัวหลักนะครับ
รบกวนไปไงเด้อ เจ้าเดี๋ยวไปใส่ ผมว่ามาเสียง
ชุดเครื่องเสียงนะครับมีสีก็ความแห้งถอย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  มือพิณตัวหลักของกลองยาวนี่ส่วนใหญ่ก็คือพิณนี่เป็นตัวนำ คันมือพิณดีก็มือเบสดีก็โอเคครับ คุมวงอยู่
หนึ่งโลโล เราได้สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบโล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  เราได้สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่งโลทดสอบโลโลโล เราได้สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบโลโล